โอเคครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอต้อนรับนะครับทุกๆท่านเลยเข้าสู่เกม Ark Survival นะครับใน map ทะเลทรายนะครับผมก็วันนี้นะครับหลังจากที่เมื่อ part ที่แล้วเราได้ไปจับตะขาบมาก็ยังไม่ได้กลับบ้านกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอา raptor กลับไปก็แล้วกันส่วนจะทำอะไรก็เดี๋ยวค่อยคิดกันดีกว่านะครับ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะมี airdrop ลงมาเยอะมากครับผมไปล่า airdrop กันดีกว่าเอาด้านไหนก่อนดีด้านซ้ายใกล้กว่าไปด้านซ้ายก่อนนะครับ ด้านซ้ายสีเขียวด้านขวาก็ออกจะเป็นสีขาวๆหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ก็อมเขียวนิดๆด้านนี้ยังลงมาไม่ถึงนะครับไปด้านนู้นก่อนเลยครับผม จัดไปเก็บเวลไปเรื่อยๆครับไม่ได้ซีเรียสอะไร รู้สึกว่าตอนนี้จะอัพได้อีกประมาณสองขั้นนะครับเพิ่ม damage ไปเลยแล้วกันโอเค damage ไป หกพันห้าร้อย แล้วนะครับไปต่อเลยครับผม อีแรงนี่ฆ่าให้หมดเลย จริงๆแล้วอีแรงนี่ก็เป็นตัวที่ดีนะเดี๋ยวน่าจับไว้สักตัวหนึ่งเหมือนกันครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ถึงนี่ไอ้นกตัวนี้เป็นอะไร <laughs> อยู่ดีๆก็หล่นลงมาคืออะไรวะอ๋อมันน่าจะลงจอดครับไปตีกับโทนี่ดากอนแหมอยากแจมด้วยเหลือเกินครับ โทนี่ดากอนสามนกหนึ่ง ดูดิว่านกจะสู้ได้หรือเปล่าจัดไปพี่เชียร์อยู่น้อง เราเชียร์นกนะครับแต่ว่านกตายแน่นอนตอนนี้นกเลือดออกแล้วนะครับผม เดี๋ยวให้นกตายก่อนแล้วเราค่อยเข้าไปแจม อีกนิดเดียวนกตายแน่นอน นกไม่หนีด้วยโอ้โหใจถึงจริงเรียบร้อยครับผม เราขอเนื้อเลยโอ้โห มามากัดไปเพื่อนกัดไปเพื่อนเสือจะเอาเรียบร้อยครับโอเคครับตอนนี้ airdrop ลงมาแล้วนะครับ ไปเก็บ airdrop กันเลยดีกว่าโอ้โหมีมังกรด้วย อยู่ดีๆมังกรก็โผล่มาอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ตอนที่เราวิ่งมาตอนแรกไม่มีมังกรนะครับมังกรมาจากไหนไม่รู้เนี่ย น่าจะลงมาจากทางด้านบนตรงนู้นแหละ โอเคมันไม่เห็นเรานะครับเก็บของเลยดีกว่า ของโอเคอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้มียาเขียวมาด้วยครับ ไม่ต้องไป craft กันอยู่ มีประโยชน์มีประโยชน์เดี๋ยว raptor นี่ผมเพิ่ม speed ไปเลยดีกว่าตีกัดแมงป่องเลย ลงมาก็กัดแมงป่องได้พอดีเป๊ะเลยครับ damage ตอนนี้ไป เจ็ดพันสองร้อย นะครับที่เหลือเดี๋ยวจะเพิ่มเป็น speed ไปเลยดีกว่า ไอ้พวกตะขาบเนี่ยสะท้อน damage แรงมากครับ จุดต่อไปตอนนี้ก็สีเขียวอีกเช่นกันนะครับลงมาแล้วด้วย กินน้ำก่อนโอเค ผมว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นโลกันหุ้ยตั๊กแตนตัวนี้สีแดงสวยเลยข้ามเลยครับ ของในการจับมันค่อนข้างจะหายากนิดนึง ต้องไปฆ่าหนอนหลายตัวมากกว่าจะจับตั๊กแตนได้หนึ่งตัวนะครับมีครกแล้วก็มีแปรงเออเก็บมาก่อนดีกว่า ก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับไม่ถือว่าดีมาก แล้วก็ไอ้ด้วงตัวนี้ก็มีคนอยากจะให้จับไปเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เลเวลสิบสอง เราขี้เลยดีกว่ามั้งขี้แล้วก็จับเลยนะครับ ขี้ไม่ออกอีก <laughs> ขี้ไม่ออกครับผมอะไรวะเนี่ย raptor ขี้ออกไหมลองให้ raptor ขี้ดูดิ เออนี่ไงเราได้ขี้มาแล้วครับ ขี้ raptor จะจับมันได้หรือเปล่าไม่รู้ก้อนเล็กไปครับลองดูดีกว่า เผื่อจะจับได้ มีคนอยากจะให้จับมาก็หลาย part แล้วนะครับ ไม่ได้จับสักทีนึง ทีนี้มาลองดูกันว่าก้อนเดียวอยู่หรือเปล่า จัดไปเรียบร้อยครับ <laughs> ได้ด้วงมาหนึ่งตัว โอเค พากลับไปยังไงเนี่ย มันอุ้มได้นี่หว่า อุ้มดูดิ เวลาอุ้มนี่เราขี่ไดโนเสาร์ได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เออ อุ้มกลับบ้านได้ <laughs> เออ น่ารักดีว่ะ โอเค เจ๋ง เดี๋ยวพาด้วงกลับบ้านไปด้วย เออ แจ่มดีครับ แต่คิดว่ามันคงช่วยอะไรเราได้ไม่เยอะหรอก เพราะหลักๆแล้วมันก็ใช้ในการผลิตน้ำมันหรือเปล่านะ ผมจำไม่ค่อยได้นะครับ ไม่ค่อยได้จับด้วงนานแล้ว รู้สึกว่าเวลาเราใส่ขี้ไว้มากๆ มันจะหมักเป็นน้ำมันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเมื่อก่อนที่ผมเล่นนะครับ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ามันอัปเดตแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเกมนี้หลักๆเลยผมจะเกาะติดสิ่งใหม่ๆมากกว่า อะไรเก่าๆบางทีผมก็ลืมๆเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องลองดูที่ตัวมันก่อน โยนมันลงไปก่อนนะครับ สามารถเปลี่ยนพวกเอ่อ ขี้นะครับ กลายเป็นน้ำมันได้นี่ไง แล้วก็ อ๋อโอเคโอเค แต่เราต้องเปิด bundling มันด้วยนี่ ก็เรียกได้ว่ามีประโยชน์ใช้ได้นะครับผม ไปกลับไปที่บ้านกันเลย เดี๋ยวเราต้องใส่ขี้มันเยอะๆหน่อย เพื่อที่จะเปลี่ยนขี้เป็นน้ำมันนะครับ ตามที่มันเขียนอธิบายไว้เมื่อกี้ กระโดดกัดอีแรงไป โดนแมงป่อง อีแรงไม่ตายว่ะ อีแรงต้องสองทีเลยเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยครับ ด้านนี้อีกหลายตัวเลย กัดไป กัดไป เข้ามาเพื่อน เข้ามา กระโดดกัดมาเลย อีกหนึ่งตัว ยังไม่ตาย เรียบร้อย แมงป่องต่อเลย โอเค ไปกันเรื่อยๆครับ ก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับ ผมจะพาหาแหล่งนะครับที่มีน้ำมันด้วย เพราะว่ามีคนขอมาว่าให้ผมนะครับทำการบอกพิกัดแหล่งที่มีน้ำมันให้หน่อย จะได้วางตัวเจาะน้ำมันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะหาให้เลยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เจาะน้ำมันเหมือนกัน เพราะว่าหลักๆเลย ผมก็เก็บน้ำมันมาจากตูดไอ้พวกตัวแมลงพวกนี้แหละ ยังไม่ได้วางตัวเจาะเลย แต่ผมคิดว่าน่าจะอยู่พิกัด ด้านขวาล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปหาก็แล้วกัน เพราะว่าตอนที่ผมเล่นเซิร์ฟออนไลน์ผมก็เจออยู่หลายจุดอยู่นะครับ โอ้ ได้ foundation แบบ Adobe มาด้วย เออ เก็บมาลองเล่นก่อนดีกว่า ไอ้ตัวนี้ก็รู้สึกว่าจะช่วยนะครับ ป้องกันอากาศอะไรพวกนี้ได้ดีกว่า สิ่งปลูกสร้างทั่วไปนะครับผม แต่ถ้าใครอยากจะให้มันแข็งแรงก็ใช้เป็นหินหรือไม่ก็เหล็กดีกว่าครับ ไอ้ตัวนี้มันจะเปราะบางมากกว่า หลักๆเลยเราต้องสร้างไอ้ตัวเนี้ยไว้ชั้นในนะครับสำหรับ Adobe อ่ะ แล้วก็หินหรือว่าเหล็กไว้ชั้นนอก อันนี้จะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า โอเค Raptor ตอนนี้เดี๋ยวผมขอเพิ่ม speed ไปดีกว่า speed ประมาณนี้ผมว่ายังไม่โอเค แล้วก็น้ำหนักด้วยนะครับ น้ำหนักตอนนี้ไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง น่าจะพอได้อยู่ คิดว่าตอนนี้น่าจะใกล้ถึงบ้านเลยครับ อีกนิดเดียว Raptor เรามันวิ่งไวด้วยแหละ <laughs> วิ่งแบบติดจรวดเลย ไม่ถึงกับ The Flash หรอกแต่ว่าโอเคอยู่ แกลิมิมัสนี่ก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับน่าจับใช้ได้เลยพาราเซอร์กัดไปกัดไปมาเลเวลหกสิบสี่ ไอพาราเซอร์นี่ก็เป็นตัวที่ผมอยากได้นะครับแต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมว่าจุดตรงนี้น่าจะมีสะพานนะ ถ้ามีสะพานนี่สวยครับเพราะว่าเวลาเราใช้ไดโนเสาร์มันกระโดดไกลแต่ว่าถ้าเราเป็นคนเนี่ยมันกระโดดไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะ โอเค ไอ้ด้วงนี่เดี๋ยวเอาไปไว้บนบ้านดีกว่านะครับ ถ้าเราถือด้วงมันไม่น่าจะขึ้นสะพานได้มั้งเนี่ย ไม่ใช่ขึ้นสะพานขึ้นบันไดขึ้นได้ไหมขึ้นไม่ได้นะครับผม โอเคขึ้นไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใช้นกคีบขึ้นไปก็ได้นี่ นกด้านล่างมีอยู่ครับอีกาอยู่โอเค เดี๋ยวเอาอีกาคีบขึ้นไปนะครับ คีบมาเรียบร้อยครับผม เอามาไว้ตรงไหนดีอะตรงนี้แล้วกันโอเคแล้วก็ลงจอดตรงนี้เลยครับ เรียบร้อย แล้วก็เอาด้วงเข้าบ้านด้วย โอเคเข้ามาได้อยู่ไว้ตรงนี้แหละ อยู่ใกล้ๆเรานะครับจะได้ไม่เหงา แล้วก็เอาเนื้อมาเพิ่มด้วย โอเค แล้วก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับเราจะ craft เป็นโล่เหล็กมาเล่นบ้างดีกว่านะครับ คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่โอเคดีเพราะว่ามีหลายคนอยากจะให้สร้างนะครับมาใช้ดู อันดับแรกก็ต้องเรียน engram มาก่อนนะครับโล่เหล็กมันใช้คำว่า metal หรือเปล่าเนี่ยสำหรับโล่เหล็กนะครับ โอเคเจอเลยครับ metal shield นะครับผม เอามาเลยก็แล้วกัน craft ในไหนเอ่ย น่าจะ craft ใน smithy มั้งหรือไม่ก็ fabricator นะครับเดี๋ยวมาดูใน smithy ก่อนดีกว่า smithy มีไหมเอ่ย shield โอเค ใช้ซีเมนต์นะครับยี่สิบครับผม ซีเมนต์ที่ตัวผมมีหรือเปล่าไม่มี เดี๋ยวเรามาหาซีเมนต์กันก่อนนะครับ ผมว่าน่าจะมีเหลือบ้างแหละเพราะว่ามันก่อนผมก็ craft ไว้เยอะใช้ได้นะครับโอเคอันนี้สิบหกนะ อันนี้มีไหมอันนี้ไม่มี ครกนี้ไม่มีนะครับครกแรกมีหรือเปล่าครกแรกมียี่สิบเก้าโอเคเรียบร้อยครับ ได้ซีเมนต์ครบแล้วทีนี้ก็ craft เป็นโล่เหล็กมาเลยแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปใส่กับ skin นะครับของแมนติคอร์ครับผม โล่เหล็กโล่เหล็กจัดมาหนึ่งอัน ตอนนี้ที่ผมอยากจะรู้ก็คือว่าไอ้โล่เหล็กอันเนี้ยมันสามารถที่จะกันนะครับพิษของตะขาบได้หรือเปล่านี่อยากรู้มากมายเลย ถ้ากันได้นี่อยู่ในเกณฑ์แจ๋วเลยนะครับ แต่ก็ไม่ชัวร์หรอก น่าจะกันไม่ได้มากกว่ามั้ง เดี๋ยว repair ชุดเกราะก่อนนะครับ ตอนนี้ถุงมือผมจะใช้เป็นของดีเซิร์ตนะครับผมไปได้สีม่วงมาจากตัวไหนก็ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้ครับผมมันอยู่ในตัวทีเล็กของเราอะ น่าจะเป็นการฆ่าบอสตัวไหนสักตัวหนึ่งอาจจะเป็นอัลฟาหนอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวถอด skin ออกมาก่อน เราจะใส่ skin ของมังกรด้วยโอเค ทีนี้ก็ใส่เกาะเข้าไปทั้งหมดเลยนะครับ ใส่ไปให้หมดเลย แล้วก็เอาโล่มาด้วย ตอนนี้โล่ก็อยู่ในมือผมแล้วนะครับที่เหลือก็ไปตามหา skin กันดีกว่า รู้สึกว่า skin มันจะหายไปแล้วนะครับเนื่องจากว่าเซิร์ฟตอนก่อนที่เราเคยไปฆ่ามันติคอนะครับมันย้อนกลับมาก็เลยต้องฆ่าใหม่นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่า เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะไปรวบรวมนะครับพวกผลไม้พืชผักไปจับไดโนเสาร์กันเพิ่มดีกว่าเมื่อกี้ขี้ก้อนหนึ่งตรงนี้หายไปไวเหลือเกินเนี่ยขี้มาปุ๊บก็หายไปเลยครับ ผมว่าจะลงมาเก็บสักหน่อยไม่ทัน เดี๋ยวมาเอาเป็นพวกผักไปก่อนนะครับ ก็จะมีแครอทแครอทอะไรพวกนี้เอาไปเลย เอาไปจับสัตว์กันโอเคได้มาสิบสี่นะครับแปลงนี้แปลงนี้สิบสาม เก็บมาให้หมดเลย ผมว่าประมาณนี้ก็น่าจะโอเคนะได้มาทั้งหมดสี่สิบนะครับ มาใส่ไว้ในตัวนกก่อนจัดไป แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปหาแหล่งเจาะน้ำมันนะครับ เอาละครับผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมจะเจอแหล่งที่มีน้ำมันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลงจอดนะครับดูพิกัดกันเลยนะครับผม พิกัดที่ผมเจอนะครับอยู่ประมาณ สี่สิบนะครับหกสิบห้าครับผม อยู่ใกล้ๆบริเวณภูเขานะครับ ขนานกันระหว่างภูเขาใหญ่กับภูเขาเล็กครับผม หาไม่ยากเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวผมจะพาทัวร์จากทางด้านบนดีกว่ามันน่าจะบอกพิกัดได้ง่ายกว่านะครับ จุดสังเกตง่ายๆเลยก็จะมีภูเขาสีดำทางด้านนู้นนะครับแล้วก็ด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นทางออกไปบริเวณทะเลทรายนะครับ แล้วก็น้ำมันจะอยู่ทางด้านล่างตรงนี้เลย มีแหลมๆตรงนี้นิดนึงอ่า คิดว่าน่าจะหาได้ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวทีนี้ลำดับต่อไปก็จะเป็นการวางตัวเจาะน้ำมันกันเลยนะครับ โอเค มาดูกันว่ามันจะเจาะได้ดีหรือเปล่านะ เอามาใส่ไว้ที่เลขศูนย์นะครับจะได้ง่ายต่อการวาง แล้วก็วางลงไปครับทีนี้ เรียบร้อยครับ เป็นยังไงบ้างเอ่ย อาจจะต้องใช้เวลานะครับสักระยะหนึ่งในการที่มันจะดูดน้ำมันขึ้นมานะครับ ตอนนี้ยังไม่มีน้ำมันเลย เครื่องจักรกำลังทำงานนะครับ ไม่ต้องใช้แก๊สโซลีนนะครับผมสามารถทำงานได้เลยครับ โอเคได้น้ำมันมาหนึ่งอันเลยครับ ผมว่ามันต้องใช้เวลานานแน่นอนเลยกว่าจะรวบรวมน้ำมันได้เยอะนะครับให้เราทิ้งไว้แบบนี้เลยโอเคอันนี้คือจุดแรกที่ผมเจอนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาจุดต่อไปกันเลยนะครับผม ไอตัวเจาะน้ำมันนี่ผมก็มีเยอะนะแต่ว่าไม่ได้เอามานะครับ รู้สึกในตัวนกจะมีแค่อันเดียวนี่ มีอีกหรือเปล่าเอ่ย ไม่มีแล้วนะครับไม่เป็นไร เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปหาจับสัตว์กันเลยดีกว่าตัวที่อยากจะได้ในวันนี้ก็ขอเป็น ankylosaurus นะครับหรือไม่ก็ doedicurus ก็ได้ เดี๋ยวไปจับใกล้ๆบ้านดีกว่านะครับ บ้านเรามาจากทางด้านนู้นแล้วก็ตอนนี้นะครับรู้สึกว่านกตัวใหม่ที่อัปเดตเข้ามาสองตัวนะครับทาเปจารากับอาร์คิออปเทลิกนะครับจะเพิ่มเข้ามาในเซิร์ฟทะเลทรายนะครับไม่แน่ใจว่าจะหาได้จากที่ไหนแต่ข้อมูลบอกว่ามันอยู่บริเวณหุบเขานะครับส่วนเจ้านกที่มันชอบไต่ต้นไม้ก็มันอยู่ต้นไม้ที่เป็นต้นแบบไหนอะ ต้นแบบนี้แล้วมั้ง น่าจะเป็นต้นนี้ครับผมก็ไม่แน่ใจ แต่ผมยังหาไม่เจอสักตัวเลยนะครับไม่แน่ใจว่าต้องฆ่าไดโนเสาร์ตัวอื่นก่อนหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามา craft ที่ขี่ก่อนดีกว่านะครับ craft ไปทั้งตัวนิ่มแล้วก็ ankylosaurus เลยก็แล้วกัน ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเจอตัวไหนก่อน craft ไปทั้งสองตัวเลยนะครับ เรียน engram มาหรือยังเนี่ยลองดูก่อนนะครับ engram ยังไม่ได้เรียนมาเนี่ยโอเคจัดมาก่อนแล้วก็จะมีตัวนิ่มนะครับ เรียบร้อยครับผม ทีนี้ก็มา craft saddle กันเลยนะครับ ของ Ankylo ทำได้เลยนะครับผม ของตัวนิ่มขาดอะไรขาดหินอยู่ หินที่เราน่าจะมีใส่หินเข้าไป แล้วก็ craft มาอีกหนึ่งอัน เดี๋ยวถ้าเราเจอมันใกล้ๆกันแล้วก็เลเวลไม่เยอะมากก็จับคู่เลยนะครับอุปกรณ์น่าจะพออยู่ครับผม เอาที่ขี่ออกมา เดี๋ยวรอของตัวนิ่มแป๊บนึงครับ โอเคเรียบร้อย ทีนี้ก็ไปกันต่อเลยผมว่าลูกดอกยาสลบสี่สิบเจ็ดน่าจะพอเดี๋ยวขอ repair นะครับปืนก่อน เมื่อกี้ก็ใช้ยิงพวกหมาป่าอะไรไป เสียหายมาสักนิดนึงนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ repair เสร็จนะครับผม ไปกันต่อเลย วันก่อนที่เราบินเล่นรู้สึกว่าแถวบ้านเนี่ยมีเยอะครับแต่วันนี้ที่เราจะมาจับเนี่ยเราจะเจอหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ ไม่มีเลย มีไหมมีไหม ยังไม่เห็นยังไม่เห็น ตอนนี้ก็บินหามาสักระยะหนึ่งครับปรากฏว่าไม่เจอตัวนิ่มกับ ankylosaurus เลยเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยปกติเจอทุกวันนะครับแล้วก็หาง่ายด้วยแต่วันนี้ไม่เจอครับผม มันไปไหนกันหมดเลย เดี๋ยวมาดูแถบนี้กันบ้างดีกว่าเผื่อมันจะตายแล้วก็ไม่เกิดนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่เห็นเลยนะเนี่ย ด้านนู้นหมาป่าแล้วก็มีจิงโจ้โดนหมาป่าไล่ Ankylo กับตัวนิ่มยังไม่เจอนะครับ ไปกันต่อเลยดีกว่า ยังไงก็เชื่อว่าน่าจะหาได้ ไม่มีไม่มีตรงนี้ไม่มีนะครับ ทางนี้ต่อเลย ไปไหนกันหมด โอเคด้านล่างเราเจอตัวนิ่มแล้วนะครับ โอ้โหมาซ่อนอยู่ใต้ต้นไม้มองเห็นพอดี ตัวนี้ตัวสีขาวเลยเลเวลเท่าไหร่เลเวลสิบหก สิบหกได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเฮ้ยอะไรกัดอะไรกัด แมลงเหรอแมลงเหรอจัดไปดิ แมลงอะไรน่าจะเป็นมดบินนะครับใช่หรือเปล่าไม่รู้ครับผม อ๋อมดบินยิงด้วยโอเค ปล่อยมันไปแล้วกัน เดี๋ยวไอ้ตัวนิ่มตัวเมื่อกี้ก็ไว้ตรงนั้นก่อนนะครับอยากจะได้เลเวลที่ดีกว่านั้น ด้านนี้มีอีกหนึ่งตัวครับผมกำลังตีกับหมาป่าอยู่เลยฆ่าหมาป่าก่อนโอเคโดนตัวนิ่มไปด้วยโอ้ จิกแบบเบรกไม่อยู่ แล้วก็มี ankylosaurus พอดีเลย เอเลนาก็มี เดี๋ยวดู ankylosaurus ก่อน มีแต่เลเวลสิบสองกับเลเวลสิบหกทั้งนั้นเลย ด้านนี้มีอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนิ่มครับผมมีสองเลย เดี๋ยวดูเลเวลก่อนไอ้สองตัวนี้น่าจะเลเวลเยอะสักตัวหนึ่งละมั้ง ตัวหนึ่งเลเวลแปดนะครับ อีกหนึ่งตัวเลเวลเท่าไหร่ อีกหนึ่งตัวเลเวลสิบหก ก็แสดงว่าเหมือนเหมือนเดิมเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยมดกระจุยไปเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาเอาสีขาวตัวนี้ก็แล้วกันนะครับผมชอบสีมันมากกว่าครับผม ไม่น่าจะเกินสิบดอกละมั้งตัวนี้ เดี๋ยวยิงใกล้ๆเลยครับจัดไปมา หลบก่อนตอนนี้มันติดบั๊กอยู่นะครับ อย่าไปยืนใกล้มากเฮ้ยเดี๋ยวนกเราโดนเทเลเบิร์ดจัดการอยู่ อุ้ยทำไมจิกอย่างนี้เลยเหรอโหดเกินไปโหดเกินไปนี่ทีเดียวกระเจิงยกแก๊งเรียบร้อย จับตัวนิ่มต่อเลยดีกว่า ตัวนี้มันจะหันตูดให้เรานะครับตอนนี้ หันตูดให้แดดด้วย <laughs> โอ้โหมายิงต่อเลย ไม่ได้ซีเรียสอะไร จัดไป ยิงใส่ตูดมันก็ได้ครับ ไม่อยากจะเดินไปใกล้มาก ตอนนี้ยิงไปประมาณเกือบเกือบสิบดอกแล้วนะครับ ไม่น่าจะเกินอีกสิบดอกน่าจะสลบครับผม จากการที่ผมได้คำนวณดูละ ลวงไหมลวงไหมน้อง ขอหัวดีกว่าเรียบร้อยครับผมโอเค เป็นไปตามที่คาดไว้ สลบไม่ยากเย็นนะครับ ใส่เป็นยาเขียวนะครับสักถังนึงแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวจะรอให้มันหิวก่อนนะครับผมว่าเดี๋ยวระหว่างที่เรารอตัวนิ่มหิวนะครับเดี๋ยวเรามาจับหางตุ้มกันด้วยดีกว่านะครับผม จัดไป ไม่ต้องเสียเวลากันอยู่ จับไปทีเดียวสองตัวเลยนะครับคราฟที่ขี่มาแล้วสบายๆ ยิงไปน้องเข้ามาเลยน้อง เข้ามาได้เลยเข้ามาได้เลยสบายๆอยู่แล้ว มาเลย ชิวๆครับหนีแล้วครับผมอย่าหนีจะหนีไปไหนเรียบร้อยสลบ โกเลมโอ้โห โอ้มีโกเลมด้วยอะไรวะ โกเลมมาอยู่ตรงนี้พอดีเลยโคตรซวยเลยครับ ซวยซวยซวย อีกา damage เท่าไหร่วะเนี่ย อีกา damage เก้าพันน่าจะไหวอยู่มั้งโกเลมเลเวลเท่าไหร่เอ่ย ดูเลเวลโกเลมก่อนหูเลเวลหกสิบด้วยวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมว่าไอ้ตัวนี้น่าจะเก็บไว้ครับเดี๋ยวล่อโกเลมมาทางด้านอื่นก่อนดีกว่าโอเคมันมุดเข้าหินไปแล้ว ไอหินนี่ถ้าไม่สังเกตดีๆผมว่าก็ดูไม่ออกนะครับเวลาเราเล่นผิวเผินเนี่ย เมื่อกี้ผมไม่รู้เลยเนี่ย เดี๋ยวลองมาลงตรงนี้ดูนะครับว่ามันจะตื่นหรือเปล่า ขอให้มันอยู่ในหินต่อไปโอเคตรงนี้ได้อยู่นะครับมันไม่ออกมาแล้ว ทีนี้ก็ป้อน narcotic ไปเลยนะครับหนึ่งถังครับผมแล้วก็เดี๋ยวเอเลน่านี่ผมว่าจับไปด้วยดีกว่ามั้ง เลเวลเก้าสิบสองเลยนะครับมันกินแครอทหรือเปล่าเอ่ย ลองจับมันด้วยแครอทดูดิ เผื่อจะจับง่ายนะครับ แครอทอยู่ด้านบนตอนนี้ใช้ได้สามสิบเจ็ดอันเองแสดงว่าเน่าไปสามนะครับเพราะเราเอามาทั้งหมดสี่สิบ ลองดูลองดู โอ้มันไม่กินแครอทครับ ไม่เป็นไรดีแล้วไม่เปลือง งั้นเอาฝากไว้ที่ ankylosaurus ก่อนก็แล้วกัน จัดไป ขึ้นมาเท่าไหร่ ขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่น่ายากเย็นเท่าไหร่มั้ง แล้วก็เอามาเก็บที่เหลือไว้ในอีกานะครับ เดี๋ยวกลับไปดูตัวนู้นกันด้วยครับผมตัวนิ่มบ้าง ผมว่าค่าหิวมันน่าจะลงมานิดนึงแล้วแหละแต่ว่าด้านบนมีคาโน่เดี๋ยวต้องจัดการคาโน่ก่อนจัดไป เดี๋ยวมันมาวุ่นวายนะครับต้องเคลียร์ให้ดี โอเค ทีนี้ก็หยิบแครอทมาเลยครับ แครอทอยู่ด้านล่างมั้งเนี่ย ด้านล่างไม่มีโอเคอยู่นี้ เหลือสิบเก้านะครับพออยู่ ทีนี้ก็ใส่ไปเลย โอเคเป็นไง ขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ taming ตอนแรกก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือ เก้าสิบเก้าจุดเก้า เลยครับ ไม่น่าจะนานเท่าไหร่ แต่ว่าบวกเลเวลค่อนข้างจะน้อยเนื่องจากว่าตอนที่เราจับมันเลเวลน้อยเกินไปนะครับ ถ้าเราจับมันได้ก็จะบวกประมาณเจ็ดเลเวลครับผม ไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็มาเก็บ airdrop สีน้ำเงินด้านนี้ดีกว่า ตอนนี้ยังลงมาไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวเราทำอย่างอื่นกันไปก่อนดีกว่าทำอะไรดี ฆ่าโมเลเวลาท็อปเล่นกันแล้วกันไปจัดไปเออกระจุยครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวระหว่างที่เรารอมันทั้งสองตัวนะครับเราจะมาจับเอเลน่ากันดีกว่าครับผม ต้องการเบอร์รี่ม่วงนะครับตอนนี้ เยอะๆเลย ตอนนี้ได้มาไม่กี่ลูกเองไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไปใส่พลางๆก่อนนะครับ จะได้รอมันหิวไปด้วย จัดไปโอ้โหขึ้นมาเกือบเต็มเลยนะครับ ไม่กี่ลูกหรอกไอตัวนี้เลเวลเท่าไหร่เนี่ยเลเวลสี่เฮ้ยไอตัวเลเวลเก้าสิบสองอยู่ทางด้านนู้นครับผม ผมก็ว่าแล้วทำไมมันขึ้นเยอะจังไอหินก้อนนี้ golem ครับ ลองเอาโล่กันหิน golem ดูดิกันได้หรือเปล่านี่อ๋อกันได้โว้ย ปามาดิปาหินมาดิ ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวลองให้มันต่อยผมดูนะครับว่ากันได้หรือเปล่าลองต่อยมาลองต่อยมาอุ้ยโดนโดนโดน ลืมกันลืมกันปามาปามาจัดไปได้อยู่สบายสบาย แน่จริงปามาเลยต่อยมาเลยต่อยมาต่อยมานี่ชิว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 เว้ยชิวชิวเว้ยเข้ามาดิเข้ามาดิ จัดมาโอ้โหโล่เหล็กโคตรเทพนี่การโอ้โห โล่กูแหก หนีก่อนดีกว่าโอ้ โดนไปไม่กี่ทีโล่แหกเลยครับ นึกว่าจะเทพเทพได้ไม่นาน เดี๋ยวล่อมันมาทางนี้ดีกว่า โอเคมันเข้าหินไปแล้ว เรียบร้อย เอเลน่าผมว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้เลเวลเยอะหรอกเอาเป็นเลเวลสี่นี่แหละ จะได้จับง่ายๆนะครับ ตัวนี้หรือเปล่าเลเวลสี่ ใช่ไหมใช่ไหมโอเคใช่นะครับ เดี๋ยวอีกครั้งเดียวครับจับตัวนี้ได้ Ankylo เป็นยังไงบ้างขึ้นหรือยัง Ankylo ตอนนี้ขึ้นมาประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ อีกไม่นานก็จับได้แล้ว มันกินแครอทไปก็ไม่กี่ลูกครับผม เอาน้ำมันไปด้วยดีกว่า ไอ้พวกตูดใหญ่ๆนี่จะได้น้ำมันประมาณสิบหกนะครับ มันจะมีตูดเล็กตูดใหญ่ ถ้าตูดใหญ่ก็ได้เยอะตูดเล็กก็ได้น้อยเฮ้ยเสือเสือเสือเดี๋ยว เสือสีสวยใช้ได้เฮ้ยมันเห็นเราแล้วนี่หว่าเจอเลื่อยดิ เจอเลื่อยหน่อยน้องมา จัดไปเลื่อยกระบาลให้ ตายแบบง่ายดาย ลงไปกินน้ำด้านล่างต่อดีกว่ามั้ง จริงๆแล้วน้ำเราก็เต็มอยู่นี่หว่าไม่ต้องกินเดี๋ยวลงมาดูด้านล่างโอ้มีโทนี่ดากอนกับแมงป่อง คายหมดเลยดีกว่า จัดแมงป่องก่อนเลยแล้วก็ตามด้วยโทนี่ดากอน นี่เลื่อยไปเรียบร้อยครับผม เทเลเบิร์ดตัวนี้จะเอาด้วยหรือเปล่าแน่จริงเข้ามาเพื่อนเข้ามาเลยจัดไปอู้ยเลื่อยพัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอหอกแทนเจอหอกแทนจัดหอกให้เรียบร้อย damage ผมตอนนี้เป็นพันผมอัพตัวละครมาโหดแล้ว <laughs> จะได้เล่นง่ายๆมันๆหน่อย ไม่ต้องเสียเวลากันอยู่ เอเลนาตอนนี้คิดว่ามันน่าจะหิวแล้วมั้ง ตัวนี้หรือเปล่าน่าจะใช่ตัวนี้นะครับใช่ไหมใช่ไหมโอเคเรียบร้อยครับจับเอเลนาได้แล้ว เล่นกับมันกันเลยดีกว่า นี่เออสวัสดีโกเลมทำไมโกเลมอยู่ไหนแล้วเนี่ย โกเลมก้อนไหนเอ่ย เดี๋ยวต้องระวังโกเลมให้ดี โล่ทำไปทำมาใช้แป๊บเดียวพังแล้วครับน่าจะเป็นก้อนนี้เหรอมั้ง โอเค rock elemental นี่ครับเลเวลหกสิบ ผมว่าไอ้ตัวนี้น่าจับ เดี๋ยวไว้มีลูกปืนเยอะๆนะครับค่อยมาจับดีกว่าผมว่ามันน่าจะใช้ปืนสัก สามกระบอกแน่เลยตัวนี้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเทเลเบิร์ดไอ้บ้าเอ้ยมาจิก ankylosaurus เรา จัดไปเรียบร้อยหืม taming เหลือ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย เกือบไปแล้วครับโชคดีเห็นก่อน เอายาเขียวไปสักถังหนึ่งก็แล้วกัน กันพลาดนะครับ เอเลน่าไว้ตรงนี้เลยเป็นตัวเมียหรือเปล่าเนี่ย เป็นตัวผู้นะครับตัวผู้แบบนี้ต้องชื่อนาธานครับผม นาธานไป ถ้าตัวเมียชื่อเอเลน่าโอเค ตัวนี้ตัวเมียไหมเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้มั้งอ๋อตัวเมียนี่เลเวลเก้าสิบสอง แต่ว่ามันจับนานครับผมอ๋อมันก็ไม่นานเท่าไหร่นี่ว่า ตอนนี้หางตุ้มได้แล้วนะครับ โอเค ใส่ที่ขี่กันเลย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าตอนนี้ตัวนิ่มเราได้หรือยังนะเดี๋ยวใส่ที่ขี่ให้กับ ankylosaurus ไปก่อนดีกว่าโอเค ค่าพลังที่ได้นะครับมีเลือด หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ damage หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด damage น้อยไปนิดนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาเวลกันครับ ตอนนี้ก็ต้องขออัพน้ำหนักไปก่อนไม่งั้นผมขี่ไม่ได้ครับผม น้ำหนักตอนนี้อัพไปที่เก้าร้อยสามสิบสองนะครับเดี๋ยวลงก่อน speed มาเดิมๆก็อยู่ในเกณฑ์ช้านะครับเดี๋ยวตอนนี้ต้องเอามาอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนเพราะว่าตรงนั้นมี golem นะครับ ด้านหน้ายังมีหางตุ้มอีกหนึ่งตัวนี่ ไม่แน่ใจว่าไอตัวด้านหน้านี้เลเวลเท่าไหร่นะครับ speed ตอนนี้ช้ามาก เดี๋ยวจะได้เก็บพวกหินดินทรายด้วยครับ หลักๆเลยเราจะเน้นเป็นน้ำหนักนะครับกับ speed ครับผม damage ไม่ต้องมากมาย damage เราไปที่สามร้อยพอโอเค น้ำหนักสัก สองพัน นะครับ ที่เหลือ speed ไป speed ตอนนี้สองร้อยสิบเจ็ด น่าจะไวขึ้นประมาณนิดนึง เออไวขึ้นมานิดนึงครับผม เดี๋ยวลองตีกับหางตุ้มตัวนี้ดูดิไหวหรือเปล่าไม่รู้ต้องลองครับ เลเวลเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้เลเวลยี่สิบนะครับผม น่าจะไหวอยู่เอเลน่าไม่ต้องเอเลน่าไม่ต้อง เดี๋ยวพี่ลุยเองน้องเอเลน่าไม่ต้องเสือกเลยจัดไปมา ขอลุยเอง ขอลุยเดียวเองยังไม่ตายเหรอได้ได้จัดไปเรียบร้อยอีกหนึ่งตัวจะเอาเหรอเข้ามาเลยเข้ามาเลยไอตัวนั้นอึดใช้ได้นี่หว่า นาธาน passive นะครับให้หยุดไว้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันตายแน่นอน วนก่อนวนก่อนวนแป๊บวนแป๊บเข้าด้านหลังดีกว่าได้เปรียบโอเคกระจุยครับโอเคครับตอนนี้ตัวนิ่มของเราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยเลยครับเดี๋ยวใส่ที่ขี่กันเลยครับ ตอนแรกผมก็เดินมาไม่เจอแต่พอเอานกมามองเห็นได้ครับนกมันมองเห็นง่ายกว่า รู้สึกว่าตอนนี้ยังขี่ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวอัพน้ำหนักไปก่อนดีกว่านะครับ น้ำหนักไปเจ็ดร้อยแล้วก็ที่เหลือ speed ไปเลย damage ขั้นหนึ่งพอโอเค damage อยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเอ็ด speed สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับน้ำหนักเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ผมว่าค่าพลังพอๆกับ Ankylo ตัวเมื่อกี้แหละ ต้นมงต้นไม้นี่ตีออกไปเลยนะครับ หลักๆเลยไอ้ตัวนิ่มนี่สามารถใช้ในการฟาร์มหินนะครับถ้าเป็นใน Scorched Earth ก็สามารถที่จะฟาร์มทรายได้ด้วยเช่นกันฟาร์มทรายได้ดีมากครับผม แต่ว่าน้ำหนักต้องเยอะนิดนึง อัดน้ำหนักไปเลยครับ ตัวนี้ผมจะเน้นน้ำหนักเป็นหลัก เดี๋ยวหินทิ้งไปเลยทีนี้ก็ไปกันเลยนะครับรู้สึกว่า speed ของตัวนี้จะดีกว่า Ankylo มากเลยครับ Ankylo ช้ากว่าเยอะเลย เมื่อกี้ผมก็เพิ่ม speed ไปไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่วิ่งไวสุดๆเลยครับผมอุ้ย golem ออกมานี่หว่าโกยเลยโกยเลย ไม่ต้องไปสู้มัน สู้สู้ไม่ได้ครับตอนนี้ เลเวลหกสิบนี่นานแน่นอนเฮ้ยมีศึกนี่หว่า พวกของเรายังอยู่ไหมเฮ้ยนาธานโดนจิกแล้วลุยลุยเลยลุยเลยจัดไปโว้ยนาธานตายไปก่อนแล้ว เร็ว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 ช่วยกันเร็วช่วยกันเร็ว โดนลุมสามตัวแล้ว เข้ามาเข้ามาจัดไป เร็วๆจัดการมันจัดการมัน ตีไปโอ้โหเทเลเบิร์ดไม่ยอมตายสักที ตายยากขนาดนี้เลยเหรอขี้แตกกันเลยทีเดียว หางตุ้มตีมันหางตุ้มตีมันฟาดไป พลังหางคูณสองกระจุย กระจุยคู่เลยนี่หว่าโอเคเราเสียนาธานไปหนึ่งตัวนะครับว่าแล้วนาธานต้องตายแน่นอนไอเทเลเบิร์ดมันจิกแรงด้วยครับทีนี้ก็กลับบ้านกันเลยดีกว่านะครับผมเราจะกลับกันไปแบบเรื่อยๆ ระหว่างทางก็เก็บเลเวลไปด้วยนะครับผม Ankylo ตัวนี้ผมว่า speed สักสามร้อยกำลังดี speed ตอนนี้ไปสามร้อยสามสิบแล้วนะครับ แล้วก็น้ำหนัก สองพันเจ็ดสิบเจ็ด damage อีกขั้นหนึ่งเป็นห้าร้อยยี่สิบห้าไปลุยกันต่อเลยครับผม ตัวนิ่มตามทันไหมตามทันอยู่นะครับ ด้านหน้านี่โอ้โหหมาป่าเพียบเลยมีหมาป่ามีเสือแจมด้วยดิ แจมด้วยฟาดหางไปมาเข้ามาเลยกระจุยเรียบร้อยตายสอง ตัวนี้ต่อเลยทอนี่ดากอน สะบัดหางไป โดนไหมโดนไหมโดนอยู่อีกสักทีหนึ่งกระจุย ไปด้านนู้นต่อเลยเฮ้ยเทเลเบิร์ดมาช่วยด้วยช่วยด้วยเทเลเบิร์ดมา เทเลเบิร์ดตายไปแล้วนี่หว่าทีเดียวตายเลย ตัวนิ่มเราไปไหนแล้วเนี่ยอ๋ออยู่ด้านหลัง เฮ้ย golem นี่หว่าเฮ้ย golem มาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน passive passive เดี๋ยวแม่งได้ตายกันยกแก๊งแน่นอน passive แล้วรีบโกยกันเลยหูยังไม่มากันเลยเหรอเนี่ย โอ้มันไม่ยอมเดินมาครับผม ตัวนิ่มผมตายชัวร์ๆเลยเนี่ยติด bug ครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ต้องช่วยก่อนโอ้โหตัวนี้มันจะตายเนี่ยมันเข้าไปหลบในกระดองครับ โอเคโกยก่อนโกยก่อนเร็ว นกมานกมานกไปไหน นกอยู่ด้านบนแล้วนะครับ ตัวนิ่มเราเดี๋ยวต้องพาหนีครับผม ไม่งั้นตายแน่นอน หินแรงมากครับตอนนี้ สถานการณ์หนีตาย รอดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยโอ้มันตีตัวนิ่มเรารัวๆเลยว่ะ จะช่วยตัวนิ่มเรายังไงดีวะเนี่ยจัดไปมา ผมว่าผมต้องลงไปล่อโกเลมแล้วมั้งเนี่ย ไม่งั้นตัวนิ่มตายชัวร์เลยครับ โอเคอยู่ตรงนี้ก่อน ไปช่วยตัวนิ่มก่อนดีกว่า มามาปาหินมาทางนี้ไอ้น้องปามา ปามาทางนี้เลย แน่จริงเข้ามาแน่จริงเข้ามา ล่อโกเลมมาก่อนนะครับ เดินมาเดินมา ไม่งั้นเดี๋ยวช่วยไดโนเสาร์เราไม่ได้อุ้ยหินหลบอุ้ยหลบทันวุดวิด เข้ามาเลยเข้ามาเลย โอเคน่าจะปลอดภัยเลยครับ ตัวนิ่มโง่มากครับผมหยุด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 ก่อนหยุดก่อนไปตีหินทำไมเนี่ยโอ้ ไปครับตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับ ทุกตัวปลอดภัยใช่ไหมทีนี้ก็กลับบ้านกันเลยโอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่าไงใน part นี้เราทิ้งท้ายกันไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ